สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ พบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ เป็นความเคลื่อนไหวของคุณเปลวสีเงินครับ เขียนบทความลงเว็บไซต์หนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ วันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ชื่อเรื่องว่าข่าวควรถาม ควรตอบ น่าจะมีใครประมวลคำถามยอดฮิตของนักข่าวยุคนี้ บันทึกไว้เพื่อเป็นการศึกษานะ เท่าๆที่ผมฟังผ่านหูจากข่าวโทรทัศน์กลุ่มประโยคคำถามที่นักข่าวใช้จะวนเวียนอยู่ประมาณนี้ ท่านนายกคะ เรื่องนี้ท่านจะว่าอย่างไรคะ เรื่องนี้ท่านมีความคิดเห็นอย่างไรคะ เรื่องนี้คืบหน้าไปถึงไหนแล้วคะท่าน เรื่องนี้เขาว่าอย่างนั้น แล้วท่านจะว่าอย่างไรคะ มันก็ครอบจักรวาลหรือกำปั้นทุบดินดีนะ ถ้าเจอนักการเมืองเก๋าๆ เขาจะรู้ทันที นักข่าวคนนี้มีภูมิทำการบ้านมาศึกษาเรื่องราวนั้นมา หรือกลวงโบ แค่ถือไมค์มาจ่อเป็นอาชีพเท่านั้น ซึ่งแบบนี้อาจตกเป็นเครื่องมือให้คนที่มีเป้าหมายซ่อนเร้น อาศัยความผิวเผินของนักข่าวเป็นช่องทางปล่อยข่าว สร้างกระแสได้ง่ายๆ อย่างเมื่อวาน ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ หกห้า เห็นข่าวโทรทัศน์ช่องหนึ่งตะโกนเปล่าๆทำนองว่านายกถูกนักข่าวยิง สี่คำถามเด็ดหนีเลยไม่กล้าตอบ ก็ไปดูประเด็นเด็ดที่นักข่าวถามจนนายกไม่กล้าตอบหรือตอบไม่ได้ จนต้องเดินหนีสิว่า เป็นคำถามลุ่มลึกขนาดไหน คำถามแรกเป็นดังนี้ นายกมองอย่างไรต่อกรณีสสพรรคภูมิใจไทย ยกเรื่องการออกกฎหมายกัญชากัญชง เป็นเงื่อนไขการจะอยู่ต่อหรือถอนตัวจากการร่วมรัฐบาล นี่เป็นคำถามเรื่องมองคือนายกมองอย่างไร คำถามที่สอง นายกมาเลเซียจะเดินทางมาเยือนประเทศไทยในวันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นี้ จะหยิบยกเรื่องใดหารือกับผู้นำมาเลเซียในครั้งนี้บ้าง และมีความกังวลหรือไม่ว่าจะมีการก่อเหตุความไม่สงบในชายแดนภาคใต้ เพื่อสร้างประเด็นในช่วงที่ผู้นำมาเลเซียอยู่ระหว่างการเยือนไทย เป็นประเด็นคำถามหยิบเรื่องใดหารือกังวลไหมต่อการที่ชายแดนใต้อาจก่อเหตุ คำถามที่สาม นายรังสิมันต์โรมพยายามเชื่อมโยงข้อมูลการค้ามนุษย์โรฮิงญาว่าสามปอมีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องนี้จะชี้แจงข้อเท็จจริงอย่างไร ประเด็นถามอยู่ที่เรื่องป้ายสีนายกจะชี้แจงเรื่องที่นายโรมป้ายว่าสามปอเกี่ยวข้องค้ามนุษย์อย่างไร และคำถามที่สี่นายกมองการแก้ไขปัญหากฎหมายลูกอย่างไร หลังพรรคเพื่อไทยสอดไส้ปลดล็อกคนนอกชี้นำพรรค เรื่องสายตาคือประเด็นนักข่าวถามนายกมองอย่างไร สรุปคำถามดังนี้ มองอย่างไร หยิบยกเรื่องใด กังวลไหม ชี้แจงอย่างไร และมองอย่างไร ก็จะเห็นว่าเป็นคำถามมุ่งความรู้สึก ไปตอบโต้อีกฝ่าย จะได้เป็นข่าวมัน ไม่ต้องการเนื้อหาสาระ เพราะคนถามเข้าไม่ถึงสาระที่นำไปตั้งประเด็นถาม สรุปแล้วประโยคคำถามแบบนี้เป็นคำถามหุ่นยนต์ตั้งโปรแกรมมากกว่าเป็นคำถามนักข่าวอาชีพ อย่างนายกมาเลประเด็นไทยฟื้นสัมพันธ์ซาอุประเด็นคณะผู้แทนประเทศสมาชิกองค์การความร่วมมืออิสลามมาเยือนไทยเพื่อประสานให้พี่น้องไทยพุทธไทยมุสลิมชายแดนใต้อยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข และประเด็นองค์มกุฎราชกุมารซาอุจะเสด็จเยือนไทยตามคำเชิญของรัฐบาลเหล่านี้เมื่อนายกมาเลเดินทางมาในฐานะไทยมาเลเพื่อนบ้านชายเรือนติดกัน เคลื่อนไหว ด้วยไหวพริบนักข่าวควรรู้ว่าเรื่องนี้ควรไม่ใช่หรือที่ควรเป็นประเด็นถามมากกว่าจะถามผิวเผินจะหยิบยกเรื่องใดมาหารือจะกังวลไหมว่าทางใต้จะก่อเหตุซึ่งมันฟังแล้วตื้นเขินไม่เกิดบรรยากาศสร้างสรรค์เลยหรือเรื่องค้ามนุษย์นักข่าวก็พูดเองนายโรมโยงข้อมูลว่าสามปอเกี่ยวข้องแล้วเอาเรื่องที่ฝ่ายป้ายสีตั้งเป็นคำถามให้นายกชี้แจงเหมือนเขาสาดขี้แล้วจะให้นายกลงไปเล่นขี้มันหายเหม็นหายเลอะหรือมันควรตอบหรือ กับบางคำถามนะถ้าตอบตามที่ถามคนตอบก็โง่กว่าคนถามเรื่องค้ามนุษย์เรื่องโรฮิงญาที่ขุดกรุมาสร้างกระแสนี่ความจริงคดีสิ้นสุดในชั้นศาลไปนานแล้วแต่ขบวนการล่มชาติล้มสถาบันกับพลตำรวจตรีปวีณมีเจตนาอะไรก็ไม่ทราบช่วยกันชงเรื่องชงลูกให้เป็นประเด็นไปยิงประตูรัฐบาลและสถาบันอีกแบบจงใจ กรณี ทางด้านพลตำรวจตรีปวีณอ้างลี้ภัยอยู่ออสเตรเลียนั้น สองสาม วันนี้เห็นคุณเอ็ดดี้อัสดางยมนาคซึ่งอยู่ออสเตรเลียโพสต์น่าสนใจติดกันประมาณนี้ เอ็ดดี้อัสดางยมนาคคุณปวีณอยู่ที่ไหนด้วยวีซ่าอะไรกันแน่ก่อนอื่นขอออกตัวก่อนว่าผมก็ไม่ทราบข้อเท็จจริงแค่ตั้งข้อสังเกตเพราะมันผิดสังเกตว่าคุณปวีณอยู่ออสเตรเลียจริงๆหรือเปล่าเพราะดูเสื้อผ้าที่แกสวมใส่ในวันไลฟ์คุยกับโรมและช่อดูเหมือนว่าจะอากาศเย็นแต่ตอนนี้ออสเตรเลียเป็นฤดูร้อนยกตัวอย่างเมื่อวานซิดนีย์สามสิบองศาอุณหภูมิสามสิบองศาของคนไทยที่เมืองไทยอาจรู้สึกเฉยๆแต่อุณหภูมิสามสิบองศาในเมืองหนาวอย่างออสเตรเลียคือร้อนตับแตกร้อนขนาดใส่เสื้อบางๆชั้นเดียวยังอึดอัดแล้วดูเสื้อผ้าที่คุณปวีณใส่แกอยู่มาหกปีแล้วไม่ใช่หกเดือนหรือหกวันที่จะไม่คุ้นชินกับสภาพภูมิอากาศส่วนเรื่องวีซ่าลี้ภัยผมอยู่ออสเตรเลียมานานคนที่อยู่ในออสเตรเลียส่วนใหญ่มาด้วยวีซ่านักเรียนวีซ่าท่องเที่ยวตามมาด้วยการเป็น พี อาร์ ผู้อยู่อาศัยถาวรและ citizen ก็คือพลเมือง ส่วนน้อยเป็นวีซ่าทำงานส่วนวีซ่าลี้ภัยเท่าที่ทราบไม่เคยมีเลยที่ออสเตรเลียมักมีคนไทยขอวีซ่ามาท่องเที่ยวแล้วโดดอยู่เรื่อยๆ ศัพท์ของคนไทยที่ออสเตรเลียพูดกันคือมาวีซ่าท่องเที่ยวแล้วโดดเป็นผีผีในที่นี้คือลักษณะเดียวกับที่อเมริกาเรียกว่าโรบินฮูดซึ่งหมายถึงพวกที่อยู่อย่างผิดกฎหมายและพวกผีนี่แหละที่มักพูดถึงความพยายามในการทำวีซ่าลี้ภัยซึ่งผมทราบมาจากผู้รู้นานแล้วและต่อมาได้รับการยืนยันจากผู้หลักผู้ใหญ่ว่าออสเตรเลียไม่ให้วีซ่าลี้ภัยกับคนไทยเพราะประเทศไทยไม่มีภัยให้ลี้ภัย เพราะฉะนั้นถ้ายึดตามข้อมูลเท่าที่มีก็สรุปเป็นการตั้งข้อสังเกตเพราะมันผิดสังเกตว่าคุณปวีณอยู่ในออสเตรเลียหรืออยู่ที่ไหนกันแน่และอยู่ด้วยวีซ่าอะไร ถ้าจะเริ่มต้นหัวจดหมายย้ายสังกัดก็ผิดตามมาด้วยวีซ่าลี้ภัยก็ไม่มีและสุดท้ายไม่ได้อยู่ออสเตรเลียจริงรวมและช่อก็คงจบไปพร้อมกับคุณปวีณละครับงานนี้และอัสดางยมนาคก็มีโพสต์ต่อว่า ไม่มีคดีความใดๆติดตัวแล้วเอาอะไรไปขอวีซ่าลี้ภัยเมื่อเช้าเขียนโพสต์ตั้งข้อสังเกตเรื่องวีซ่าลี้ภัยของคุณปวีณไปแล้วตกหล่นประเด็นสำคัญไปนั่นคือคุณปวีณลาออกจากราชการไปเองทั้งที่ได้รับ offer จากงานสตชหรือแม้แต่งานสนงนปรที่คุณปวีณออกมาพูดและคุณปวีณไม่มีคดีความอะไรเลยจากเมืองไทยและคุณปวีณใช้อะไรไปขอวีซ่าลี้ภัยที่ออสเตรเลีย ผู้ลี้ภัยต้องมีภัยคุณปวีณเอาเหตุผลอะไรไปอ้างและมีหลักฐานอะไรที่หนักแน่นพอที่จะทำให้รัฐบาลออสซี่เชื่อว่าคุณปวีณมีภัยหรือว่าจากเหตุผลดังกล่าวคุณปวีณจึงร่วมมือกับนักการเมืองไทยทำเรื่องนี้ขึ้นมาเพื่อให้ตนเองโดนคดีหรือเกิดเป็นประเด็นข่าวร้อนแรงจากรัฐบาลไทยเพื่อนำไปใช้ยื่นวีซ่าลี้ภัยหรือไม่งานนี้ win-win กับนักการเมืองไทยแล้วคือถ้าคุณปวีณโดนคดีก็จะได้นำไปขอวีซ่าลี้ภัยในขณะที่นักการเมืองได้เรื่องจริงอิงนิยายคุณปวีณไปโจมตีรัฐบาลมาตราหนึ่งร้อยสิบสองและสถาบันพระมหากษัตริย์ ก้าวกลวงสร้างจินตนาการดราม่าได้พร่ำเพรื่อดังนั้นผมเลยขอลองจินตนาการจากข้อสังเกตที่ผิดสังเกตจากข่าวนี้ดูบ้างจะเป็นไรไปอัสดางยมนาค คงต้องซื้อตั๋วเรือบินให้นักข่าวไปถามพลตำรวจตรีปวีณซะแล้วละมั้งเรื่องนี้เขาว่างี้แล้วท่านว่ายังไงคะเออแต่ว่าท่านอยู่ไหนล่ะนายโรมนั่นแหละรู้เพราะติดต่อกันอยู่นักข่าวรีบไปถามนายโรมแล้วว่าคู่หูอยู่ไหนนี่แหละครับนี่เป็นเรื่องราวที่ทางด้านคุณเปลวสีเงินนั้นเขียนเอาไว้ในวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เรื่องราวที่เกิดขึ้นความผิดสังเกตเนี่ยนะครับแล้วก็การตั้งคำถามของนักข่าวในยุคนี้ในสมัยนี้ซึ่งก็บอกว่าตื้นเขินนะครับไม่ได้ลงในรายละเอียดไม่ได้ใส่ใจในเนื้อหาไม่ได้ให้สาระสำคัญแต่ต้องการถามเพื่อเอามันเป็นการตอบโต้เชิงลักษณะของการที่จะใช้อารมณ์มากกว่าเรื่องราวเนื้อหาสาระที่ประชาชนควรจะรู้ควรจะทราบครับ